กราบเรียนท่านศึกษานิเทศ ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูทุกๆท่านนะครับกับผมนายอดิศรอ่อนพิมพ์นะครับเป็นผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพ ของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษานะครับปีการศึกษา 2564 นะครับถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับวิสัยทัศน์นะครับโรงเรียนบ้านซับตะแบกจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงมีคุณภาพได้มาตรฐานตามคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 โดยใช้คุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สำหรับพันธกิจนะครับโรงเด็กวัยเรียนนะครับเขตบริการทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาพัฒนาสื่อเทคโนโลยีทันสมัยนะครับจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดการเรียนรู้พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดความรู้ทักษะวิชาการทักษะชีวิตทักษะวิชาชีพคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 ครูมีคุณภาพได้มาตรฐาน บริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนเน้นผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำรงชีวิตรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีดิจิทัล ข้อมูลครูและบุคลากรปีการศึกษา 2564 นะครับสำหรับโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับมีบุคลากรอยู่ทั้งหมด 6 ท่านนะครับนำโดยคุณครูพรทิพย์อุปถัมภ์นะครับรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับ สำหรับข้อมูลนักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านซับตะแบกเนี่ยเปิดการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับสำหรับปีการศึกษานี้นะครับ 2564 นะครับโรงเรียนบ้านซับตะแบกมี จำนวนนักเรียน 118 ท่านนะครับที่อยู่ในระบบ DMC นะครับ สำหรับเขตบริการของโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านซับตะแบกเนี่ยมีเขตบริการอยู่ทั้งหมด 5 หมู่บ้านนะครับก็คือหมู่ 3 บ้านวังวัด หมู่ 5 บ้านซับตะแบก และหมู่ 9 บ้านภูน้ำร้อน หมู่ 14 บ้านซับผุด หมู่ 16 บ้านซับบาดาลนะครับ มาดูผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษานะครับโดยภาพรวมนะครับโรงเรียนบ้านซับตะแบกเนี่ยประเมินตนเองไว้ในระดับดีนะครับ ต่อมาเป็นระดับของปฐมวัยนะครับระดับการศึกษาปฐมวัยนะครับในภาพรวม โรงเรียนบ้านซับตะแบกประเมินตนเองไว้ในระดับดีเลิศนะครับมาดูมาตรฐานที่1นะครับคุณภาพของเด็กในระดับดีเลิศมาตรฐานที่2กระบวนการบริหารและการจัดการในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญอยู่ในระดับดีนะครับไปดูสำหรับด้านที่ 1 มาตรฐานที่1นะครับคุณภาพของเด็กนะครับในระดับดีเลิศก็คือโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับมีการพัฒนาการด้าน ร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญานะครับของเด็กนะครับบรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดนะครับมีความพร้อมในการศึกษาระดับประถมศึกษานั่นเองนะครับแล้วก็มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตรนะครับมีแผนงานมีโครงการมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับในการพัฒนาเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนะครับ 3 มีส่วนร่วมนะครับของพ่อแม่ ครอบครัวชุมชนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กนะครับก็คือเรามีภาคี 4 ฝ่ายนะครับเป็นตัวแทนผู้ปกครองตัวแทนชุมชนตัวแทนครูและตัวแทนนักเรียนในการ พัฒนาผู้เรียนนั่นเองนะครับ สำหรับ รายละเอียดร่องรอยหลักฐานนะครับสำหรับมาตรฐานที่ 1 ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับแบบบันทึกน้ำหนักส่วนสูงแบบพัฒนาการเด็กนะครับแบบบันทึกการดื่มนมแบบบันทึกการแปรงฟันแบบบันทึกการตรวจสุขภาพแบบบันทึกการจัด ผลการ แบบบันทึกผลการจัดประสบการณ์เรียนรู้นั่นเองนะครับรายงานโครงการกิจกรรมต่างๆของระดับปฐมวัยนะครับภาพกิจกรรมขณะร่วมโครงการภาพบรรยากาศในห้องเรียนเป็นต้นนะครับทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของมาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็กนะครับ มาตรฐานที่2นะครับกระบวนการบริหารและการจัดการนะครับโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับประเมินตนเองไว้ในระดับดีเลิศนะครับก็คือโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับมีการประเมินและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาของปฐมวัยและบริบทของท้องถิ่นนะครับมีการจัดครูให้เพียงพอและเหมาะสมกับชั้นเรียนระดับปฐมวัยนะครับมีการส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ที่ส่งผลต่อคุณภาพของเด็กเป็นรายบุคคลนะครับและตรงต่อความต้องการของครูและสถานศึกษานะครับก็คือคุณครูได้ รับการอบรมนะครับฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะครับ มีการจัดสภาพแวดล้อมอย่างปลอดภัยมีสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างพอเพียงและหลากหลายนะครับ มาดูต่อไปนะครับ ให้บริการนะครับสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษานะครับก็คือโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับมีการใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็สื่อสารสนเทศนะครับต่างๆในการจัดการเรียนการสอนหรือจัดประสบการณ์ให้กับเด็กนั่นเองนะครับมีระบบบริหารคุณภาพของสถานศึกษานะครับชี้แนะระหว่างการปฏิบัติงานที่ส่งผลต่อคุณภาพมาตรฐานศึกษาบูรณาการการปฏิบัติงานและเปิดโอกาสให้ ผู้เกี่ยวข้อง นะครับทุกฝ่ายมีส่วนร่วมนะครับก็คือจะมีการจัดประชุม นะครับอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็มีการหารือกิจกรรม PLC ต่างๆเพื่อแก้ปัญหาต่างๆของเด็กนะครับ สำหรับมาตรฐานที่2นะครับร่องรอยรายละเอียดร่องรอยหลักฐานนะครับที่การสนับสนุนนะครับ ก็อย่างเช่น หลักฐาน นะครับก็อย่างเช่นนะครับหลักสูตรการศึกษาของปฐมวัยนะครับหลักสูตรสถานศึกษานะครับแผนการจัดประสบการณ์นะครับรายงานผลการประเมินตนเอง นะครับประจำปีของสถานศึกษานะครับแบบบันทึกพัฒนาการของเด็กนะครับหรือแบบบันทึกการเกิดอุบัติเหตุของนักเรียนนะครับหลักฐานการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับผังบุคลากรแฟ้มข้อมูลครูรายงานผลการเข้าร่วมอบรมพัฒนาครูและบุคลากรนะครับเกียรติบัตรนะครับบันทึกการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นต้นนะครับ ต่อมา มาตรฐานที่3นะครับการจัดประสบการณ์นะครับที่เน้นเด็กเป็นสำคัญนะครับก็คือ โรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับประเมินตนเองไว้ในระดับดีนะครับก็คือโรงเรียนบ้านซับตะแบกเนี่ยมีการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กนะครับมีพัฒนาการด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาอย่าง สมดุลและเต็มศักยภาพนะครับสร้างโอกาสนะครับให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงนะครับ เล่นและปฏิบัติกิจกรรมเรียนรู้ลงมือทำและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างมีความสุขนะครับก็คือผ่านกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น กิจกรรม ออกกำลังกายนะครับฝึกสมาธิหรือกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะอย่างเงี้ยครับฉีกตัดปะต่างๆเป็นต้นนะครับ แล้วนอกจากนี้แล้วยังจัดบรรยากาศนะครับและสภาพแวดล้อมในห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้นะครับครูนะครับประเมินพัฒนาเด็กตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลายนะครับโดยมีผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมนะครับ นำผลการประเมินนี้ไปปรับปรุง ลงนะครับและจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็กด้วยนะครับสำหรับ ร่องรอยนะครับหลักฐานสนับสนุนนะครับของมาตรฐานที่3ก็อย่างเช่นนะครับหลักสูตรสถานศึกษานะครับหลักสูตรศึกษาปฐมวัยนะครับแผนจัดประสบการณ์นะครับแล้วก็สื่อการเรียนการสอนนะครับเห็นไหมครับแล้วก็กิจกรรมเสริมประสบการณ์ต่างๆนะครับแบบบันทึกการประเมินพัฒนาการภาพกิจกรรมต่างๆในการจัดประสบการณ์นะครับเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับได้ประเมินตนเองไว้ในระดับดีนะครับมาตรฐานที่1นะครับคุณภาพผู้เรียนในระดับดีนะครับมาตรฐานที่2กระบวนการบริหารและการจัดการในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่3กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับอยู่ในระดับดีนะครับไปดูมาตรฐานที่1นะครับสำหรับคุณภาพผู้เรียนนะครับอยู่ในระดับดีนะครับก็คือ 1.1 นะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับก็คือมีความรู้มีความสามารถในการอ่านเขียนการสื่อสารนะครับการคิดคำนวณนะครับเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดนะครับโดยสถานศึกษาเนี่ยมีการกำหนดเป็นค่าร้อยละนะครับอย่างปีนี้นะครับโรงเรียนสถานศึกษากำหนดไว้ที่ 80ร้อยละ 80 ของจำนวนนักเรียนนะครับที่มีความสามารถผ่านระดับ3นะครับอย่างปีนี้ ก็ตอนนี้เป็นฉบับร่างนะครับก็เลยยังไม่ได้ สรุปมานะครับก็คือมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรของสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดนะครับมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาได้นะครับ นอกจากนี้นะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับมีความรู้ทักษะนะครับในการสร้างนวัตกรรมนะครับมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับมาเป็น สื่อนะครับในการช่วยพัฒนาได้อย่างเหมาะสมปลอดภัยมีความรู้ทักษะเจตคติที่ดีต่ออาชีพนะครับโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับก็ยังส่งเสริมนะครับให้การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนรวมถึง ส่งเสริมด้านทักษะอาชีพนะครับแก่นักเรียนด้วยนะครับ นะครับคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะครับก็คือนักเรียนโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดนะครับมีความภูมิใจในท้องถิ่นมีความเป็นไทยนะครับยอมรับที่จะอยู่ร่วม กันบนความแตกต่างและหลากหลายนะครับ นะครับนักเรียนนะครับมีการ รักษาสุขภาพจิตอารมณ์สังคมและแสดงออกอย่างเหมาะสมแต่ละช่วงวัยนะครับสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนะครับอย่างมีความสุขนะครับสำหรับรายละเอียดร่องรอยนะครับหลักฐานสนับสนุนตามบริบทนะครับของ มาตรฐานที่1นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับก็จะมีประกาศผลการเรียนแบบแสดงผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับปพ.5 ปพ.6นะครับแฟ้มสะสมผลงานนักเรียนเกียรติบัตรและผลงานนักเรียนนะครับก็จะมีนอกจากนั้นก็จะมีเครื่องมือวัดความสามารถต่างๆนะครับเครื่องมือนะครับวัดการอ่านออกเขียนได้ 100% นะครับการ อ่านพูดเขียนภาษาอังกฤษแบบบันทึกประเมินทักษะคิดคำนวณนะครับแบบประเมินสมรรถนะผู้เรียนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมประชุมสภานักเรียนกิจกรรมชุมนุมกิจกรรมการเรียนการสอนทักษะชีวิตกิจกรรมแนะแนวบันทึกการเยี่ยมบ้าน แบบรายงานประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับเป็นต้นนะครับ สำหรับมาตรฐานที่2นะครับสำหรับโรงเรียนบ้านซับตะแบกประเมินตนเองไว้ในระดับดีเลิศนะครับก็คือมีเป้าหมายวิสัยทัศน์พันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจนนะครับสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษานะครับความต้องการของชุมชนนโยบายรัฐบาลแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับมีการ นะครับมีระบบบริหารจัดการคุณภาพที่ชัดเจนมีประสิทธิภาพนะครับส่งผล นะครับต่อคุณภาพตามมาตรฐานของสถานศึกษานะครับโดยมีความร่วมมือของผู้เกี่ยวข้องทุกๆฝ่ายนะครับมีการดำเนิน งานนะครับพัฒนาการ พัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษานะครับ ทุกกลุ่มเป้าหมายเชื่อมโยงกับชีวิตจริงนะครับ โรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับ มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ตรงตามความต้องการของครูนะครับและโรงเรียนนะครับ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและมีความปลอดภัยนะครับ และมีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เพื่อการบริหารจัดการการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะกับสภาพของสถานศึกษาด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดร่องรอยหลักฐานนะครับของมาตรฐานที่2นะครับก็ยกตัวอย่างนะครับ ก็เช่นนะครับ แผนกลยุทธ์ของโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับ ปีงบประมาณ 2563 ถึง 2566 นะครับ แผนปฏิบัติราชการประจำปีนะครับ แผนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ รายงานระบบคุณภาพภายในมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษานะครับ และค่าเป้าหมาย หลักสูตรสถานศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้นะครับ แผนการจัดประสบการณ์นะครับต่างๆนะครับ หลังจากนี้ก็ยังมีเกียรติบัตรการอบรมและการพัฒนาครูนะครับ รายงานการเข้าอบรมกิจกรรม PLC รายงานโครงการต่างๆ ภาพกิจกรรมของโรงเรียนและแหล่งเรียนรู้ภายนอกภายในโรงเรียนเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นมาตรฐานที่3นะครับก็คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ โรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับ ประเมินตนเองไว้ในระดับดีนะครับ ก็คือครูผู้สอนนะครับมีการจัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงตามมาตรฐานนะครับ การเรียนรู้ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษานะครับ และมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมต่างๆ ได้จริง และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ คุณครูนะครับใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้มาจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับผู้เรียนนะครับผู้สอนนะครับครูผู้สอนเนี่ยตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบนะครับ มีขั้นตอนโดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดและประเมินผลนะครับที่เหมาะสมนะครับ ตรงกับเป้าหมายการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วยังให้ข้อมูลนะครับย้อนกลับแก่ผู้เรียนนะครับ และนำมาพัฒนาและนำผลเนี่ยมาพัฒนาผู้เรียนนะครับ มีการจัดการเรียนการสอนนะครับ มีการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก เด็กที่รักที่จะเรียนรู้นะครับ และเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพระหว่างครูเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ด้วย ก็คือกิจกรรม PLC นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดร่องรอยนะครับ หลักฐานสนับสนุนตามบริบทของมาตรฐานที่3นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ หลักฐาน หลักสูตรสถานศึกษานะครับ แผนการจัดการเรียนแผนการจัดการเรียนรู้ แผนจัดการเรียนรู้ IEP นะครับแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ รูปภาพกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ สื่อการสอนนะครับ แหล่งเรียนรู้ภายนอกภายในโรงเรียนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียนนะครับ ก็อย่างเช่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือ โครงการโรงเรียนสวยด้วยมือเรา โครงการส่งเสริมสุขภาพนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีประเมินแบบประเมินต่างๆนะครับ ก็จะมีรายงานการออกเยี่ยมบ้านนะครับ งานธุรการชั้นเรียน วิจัยในชั้นเรียนนะครับ บันทึกการประชุม และรวมถึงกิจกรรม PLC ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือผลการประเมินตนเองของโรงเรียนบ้านซับตะแบกนะครับ โรงเรียนบ้านซับตะแบกก็ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่รับฟังขอบพระคุณครับ